เครียด ช่วงนี้แม่ง รู้สึกว่าไอ้ใจมัน ติดหมาหาหาหา ไม่ได้ ปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ ถ้าพ่อมันรู้อ่ะเรื่องใหญ่อ่ะ มันเกิดแน่ ต้องไปคุยละ ใจ ติดม้าเหรอ พี่ฟังพ่อนะแม่
พี่อย่าพึ่ง
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
เฮ้ย
เสียชื่อ
พี่
เป็นเด็กเป็นเล็กเป็นผู้หญิงเป็นสาวเป็นแม่เป็นอะไรเป็น
อะไร เรื่องอะไรอ่ะพูดเรื่องอะไร
ต้องติดม้าใจติดม้าพี่อายเว้ย
ใครติด
ใจนั่นแหละ ม้ามันไม่ดีมาเสียชื่อวงตระกูลอเนกลาภ
พี่ฟังหนูก่อน
ติดม้าจนจมูกเหมือนม้าแล้วนะ
ไม่ใช่ นี่หนูติดอันนี้ ดูเห็นไหม
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ติดม้าคุยโง่อีก คือหนูไม่ได้ติดม้าพี่หนูใช้อันนี้อยู่เป็นสบู่น้ำมันม้าช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใส ไม่แห้งมีน้ำมีนวลขึ้นไม่ได้ติดม้า เข้าใจไหมโอ๊ย
ไม่รู้
และจะบอกให้นะว่าอันเนี้ยเขาเป็นเจ้าเดียวด้วยในประเทศไทยนำเข้ามาจากเกาหลีโดยตรงเป็นสบู่น้ำมันม้า เข้าใจปะเนี่ยข้างในมันจะเป็นแบบนี้สั่งซื้อได้ข้างหน้านี่เลยใครอยากขาวอ่ะและขาวจริงนะ ดูนี่เป็นอย่างนี้ข้างในสบู่น้ำมันม้าไม่ได้ติดม้าบ้าหรือเปล่า
เออ ต่อไปนี้พี่จะติดม้าบ้าง
อ้าวพี่ เออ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 ใครสนใจสั่งซื้อนะคะนี่เลยข้างหน้าแต่กูบอกเลยว่าเนื้อหน้ากูเต็มมากกูมาถ่ายรายการ คือคิ้วแบบว่าเออกูไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงเหมือนกันปลาบ๊ายบาย